สวัสดีครับ FC คลิปนี้ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ที่ผมเคยทำตัวคาร์บูเรเตอร์ BL 9000 ตัวพ่นลมของ มารูยาม่า นะครับ เทียบกับตัว NE 500 ตัวนี้นะครับ นี่นะก็สองตัวนี้ที่ผมทำคลิปที่แล้วเปรียบเทียบรูปร่างนะ มันก็จะต่างกันที่ยางกดปั๊มแล้วก็รอรูท่อแล้วก็ตัว อะไหล่ภายนอกต่างๆเนาะตอนนี้ผมจะมาทำคลิป แกะชิ้นส่วนภายในให้ทุกท่านดูว่าแต่ละชิ้นส่วนข้างในเนี่ยสองตัวนี้เวลาเปรียบเทียบกันเนี่ยมันเหมือนหรือต่างกันยังไงนะไปดูกันเลยครับ ครับหลังจากที่เราแกะชิ้นส่วนออกมา นี่นะครับตามที่เห็นนะตัวบนเนี่ยเป็น NE 500 นะตัวนี้เนาะ282 298 ตัวล่างจะเป็น276 045 จะเป็น BL 9000 นะเดี๋ยวผมจะเอาทุกชิ้นส่วนเนี่ยมาเปรียบเทียบกัน ให้ท่านดูเนาะตัว NE 500 เราจะใช้มือซ้ายตัว BL 9000 เราจะใช้มือขวานะ ตัวนี้ดูนะ เนี่ยตัวเข็มเร่งก็ดูเหมือนกันนะเห็นไหม เข็มเร่งดูเท่ากันเลยนะส่วนไอเนี้ยโตเท่ากันแน่นอนนะอันนี้โต 21.4 อันนี้ ก็ 21.4 เท่ากัน นะโอเคผมเอาให้ท่านดูเข็มเร่ง มันเหมือนกันเป๊ะเลยใหญ่เท่ากัน นะ ชิ้นต่อไปตัวเสื้อตัวนี้อยู่มือซ้ายตัวนี้อยู่มือขวา เห็นไหม โอเค นะ15เท่ากันแล้วก็รูนมหนูนี่ผมแกะดูเมื่อกี้ก็เท่ากันนะตัวนี้มันแกะได้นะ นี่แกะเอามาดูได้เนี่ยเห็นไหม นี่ครับ นะ เมื่อกี้ผมเปรียบเทียบดูมันก็เท่ากันนะเนี่ย ดูเท่ากันเลย ผมใส่ขึ้นให้ เอาละประมาณนี้นะ ตัวต่อไปก็ตัว เสื้อตัวนี้เนาะตัวท่อเยอะเป็นตัว BL 9000 ท่อน้อยเป็น NE 500 นะอีกข้างหนึ่ง โอเค ทุกรูเหมือนกันหมดเลย นะมีแต่ว่าข้อต่อต่างกันบ้าง นะโอเค ส่วนตัว ประเก็นต่างๆทั้งหลายก็เป็น standard ของผ้าปั๊มทั่วไป นะ โอเค ก็สรุปว่าหลังจากที่ผมแกะเทียบดู NE 500 กับตัว BL 9000 เนี่ย สองตัวนี้ดูด้วยตาไม่ทราบเลยนะครับว่าตัวไหนใหญ่กว่าตัวไหนเล็กกว่าแต่ในมุมของผมก็คือว่าเขาจุนน้ำมันนะที่ทำให้มันแตกต่างนะ คือเรื่องน้ำมันเนี่ยมันละเอียดมากจนกระทั่งเราอาจจะใช้เครื่องมือวัดหรือว่าใช้ตาดูอาจจะไม่รู้นะสองตัวนี้ผมเทียบกันแล้วทุกชิ้นส่วนเนี่ยคือขนาดรูน้ำมันอะไรต่างๆเนี่ยไม่ต่างกันเลยนะถ้ามีโอกาสหน้าผมจะมาเปรียบเทียบให้ทุกท่านดูใหม่อีกทีว่าสองตัวนี้มันต่างกันแน่นอนเรารู้อยู่แล้วว่ามันต่างกันเพราะมันใช้ซีซีไม่เหมือนกัน แต่ว่าที่จริงแล้วต่างตรงไหนเดี๋ยวถ้ามีโอกาสหน้าผมจะมาถ่ายคลิปให้ทุกท่านดูใหม่ ถ้าท่านใดมีคำถามก็ลองทักมาถามเราได้นะครับ เดี๋ยวผมจะไปหาคำตอบมาให้ครับ คุณที่รับชมครับ